สวัสดีครับ อยู่กับร้าน Country Fishing นะครับอำเภอเมืองจังหวัดลำพูน วันนี้มีรอกหยดน้ำเข้ามาใหม่อีกหนึ่งรุ่นนะครับ ไม่ใช่เข้ามาใหม่ เอามาเพิ่มเติมนะครับผมนะ เป็นรุ่นราคาเบาๆคุณภาพดีของ Abu Garcia นะครับ ชื่อว่ารอก Abu Garcia VENGEANCE ตัวนี้มีทั้งหมุนซ้ายและหมุนขวานะครับ นี่ มา unbox แกะกล่องกันเลยนะครับ เปิดออกมาก็จะเป็นถุงหุ้มรอกอย่างดีเลยตัวนี้นะ ข้างในจะมีใบรับประกันของมองเกอรี่นะครับ บริษัทมองเกอรี่นะ แล้วก็มีแผ่นไดอะแกรมนะครับนะ อุปกรณ์ต่างๆ เอาไว้ซื้อของแต่งรอกนะครับ ตัวนี้นะ หรือว่าดูอะไรที่ชำรุดนะครับ ตัวนี้ของเข้ามานะครับ หมุนซ้ายหมุนขวานะ เปิดออกมาก็จะออกโทนดำๆเลยนะครับนะ spool ก็เป็น spool ลึกไม่มีรูนะครับ แขนก็เป็นแขนแต่งรมดำอลูมิเนียมรมดำนะ สวยๆเลยนะครับในตัวนี้นะ น็อบยางอย่างดีสวยๆ หมุนลื่นๆ นี่ฮะ เป็นราคาเริ่มต้นของ Abu Garcia นะครับนะ ตัวนี้ใช้งานดีมากเลย ตีเหยื่อปลอมได้ทุกแนวนะครับนะ ดูหน่วงแม่เหล็กก่อนนะ โอ้ให้มาเต็ม max เลยนะครับ 9 ลูกเลยนะครับ นี่ฮะ spool เป็นรอกที่ไม่ใหญ่ไม่เล็กนะครับ ขนาดน้ำหนักกำลังดี นี่ฮะ ดูเทียบกับฝ่ามือก็จะประมาณนี้ นี่ฮะ รอกกลางๆ ตัวนี้ 5 ball bearing นะ จุสาย 12 ปอนด์ 130 เมตร 30 ปอนด์ 130 เมตรนะครับนะ รอบ 6.5 ตัวนี้ใส่สาย PE 2 ได้ 100 เมตรเต็มๆเลยนะครับ สินค้าพร้อมจำหน่ายแล้วนะครับ วันนี้ของเข้ามามีทั้ง Abu Garcia มีทั้งคันเชอรี่บูดนะ เดี๋ยวผมจะรีวิวถ่ายลงไว้คลิปหน้าแล้วกันเนาะ นี่ฮะ มีทั้งหมุนซ้ายและหมุนขวานะครับ ตัวนี้ใครที่อยากใช้ Abu Garcia ในราคาเบาๆนะครับ 1,700 บาทนะครับนะ คลิกสั่งซื้อใต้คลิปวิดีโอนี้เลย เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ทั้ง Lazada Shopee TikTok หรือว่าใครอยากจะซื้อไม่ผ่านแพลตฟอร์มก็ทักแชท Facebook เข้ามาได้เลยนะครับนะ ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่ใช้งานดีในราคาเบาๆและเป็นสินค้าแบรนด์นะครับผมนะ โอเค ยังไงก็ฝากอุดหนุนร้าน Country Fishing ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามร้าน Country Fishing ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ